สวัสดีครับ นี่เซียนปลาขาวแล้วมาเบิ่งวิธี ยักเบ็ด สมัยเก่าครับยักเบ็ดอัน ใส่เบ็ดปลาน้อยของผู้ใหญ่บ้านเก่าครับผู้ใหญ่หลาย ครับเบิ่ง เราสิยักเบ็ดให้เบิ่งว่าเราเฮ็ดแบบใด เราไปใส่ปลามา ทุกปีมีแต่ปลาใหญ่กินเบ็ดเราก็ปีนี้น้ำยังบ่ได้มาเราก็เลยเฮ็ดเบ็ดไว้ก็เลยมา ให้เบิ่งว่า ยักเบ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใดเราค่อยติดปลาใหญ่แท้ เบ็ดขาด ปีหนึงปีหนึงหลายหลังอ่ะ
อืม
แม่นบ่
อืมบ่ขาดบ่ได้มันดิ้นไปใส่ก็บ่ขาดเบ็ดมันอ่อนนี่มันนิ่ม
อืม
อืม นี่ทีละนี่จังซี่แหละ <laughs> ความนิ่ม บ่ทันมีเบ็ดดอกเฮ็ดไว้คือ
เอามาขายจะเที่ยงแหน่ เที่ยงละพันน่ะใช่กับ
อืมบ่ทันมีอันเบ็ดเฮ็ดดอกแต่ว่าเฮ็ดคันไว้เตรียมความพร้อมไว้ ถึงเวลาก็ เพราะว่ามีน้ำปั๊บนี่ก็ได้ใส่ปั๊บเลย
อื
ก็ได้ขายทุกปี
ม
ได้ขายปีละชุดปี
ได้ได้ได้ปีหนึงเนี่ยประมาณรวมแล้วได้จักโล
ปีละสามชุด ประมาณปีนั้นได้หกสิบหกโล
อืม
ปลาคอ เออก็ได้หกสิบหกโล ปลารุ่นโลก็
พักผากัน
ต่ำโลเจ็ดขีด
เฮ็ดหยังเลยใช้หนังติ
หกขีด ถ้ารุ่นโลนี่ก็ได้ ปลาปลายมันได้ ได้มาทุกคืนรุ่นโลแต่ว่าได้มือละโตมือละ
นี่แหละครับเซียนป่าบ้าน เฮาครับเนี่ยเซียนป่าแล้วครับไปใส่ เราได้บัดคืนนี่เก่งหกสิบกว่าแล้วครับแต่ว่าเรา เฮ้ยสอดแจ้งซุมื้อสามมื้อรวดก็บ่เป็นหยังแหม ความ
ใจมักใจ
เอ่ออายุเราก็หลายแต่ว่า
ใจมัก
เอ่อเราใจมักซั่นละว่าแล้ววันนี้ เราก็หาเนี่ยพวกเนี่ยจิ้งหรีดแหน่เขียดโม่แหน่จิ้งหรีดซิ่งแหน่ไปใส่เดี๋ยวปีนี้ไปเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งดอกว่าสิเป็นจั่งใดปีนี้แต่ว่าช่วงนี้น้ำบ่มาก็เลยพากันเราเราก็เลยเหลาคันเบ็ดไว้
ให้สนใจมาเอารถ
คันเบ็ดเรา
ได้แล้วสองร้อยแล้วใส่คันไว้ให้เรียบร้อยใส่ดวงไว้เรียบร้อย้
โอ โอ้เฮ็ดเฮ็ดขายนำมาเถอะ
เอ้ยขาย
อืมยักแล้วเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
สองร้อย
โอ้
ช่วงนี้รอบที่สาม
อืมขายจั่งใดบัดนี้
ขาย ชุดละห้าร้อย
โอ้ถึงเบ็ดพร้อมเรียบร้อยเลยใส่ได้เลย
เรียบร้อยใส่เลยเอาไปใส่เลยห้าร้อย
อืมรับประกัน
รับประกัน
อืม
เพราะว่าทั้งหลุดทั้งนั่นยากใช่ไหม
อืม นี่ละเซียนแท้นะครับเนี่ยเซียนของผู้เฒ่านะครับ
โล
อายุเราหลายแต่ว่าเราใส่ได้สอดแจ้งสามมื้อสี่มื้อบ่เป็นหยังบัดคนหนุ่มๆใส่ได้ขึ้นเดี๋ยวนอนอยู่สามมื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรานี่ล่ะเนี่ย
โล
นี่ล่ะเบ็ด แบบอีสานบ้านเฮาอ่ะ
เบ็ดคันหน่อย คัน
เดี๋ยวสิให้เรา ยักเบ็ดเบิ่งครับว่าสิยักแบบใดมันค่อยอยู่ดีแท้เรายัก ให้ให้เรา เฮ็ดเบิ่งให้จากหลัง
เนี่ย เบ็ดที่ใส่เบ็ดที่มัน เดี๋ยวเอาเบ็ดมาก่อนเห็น
นะครับเรายังสิย่างไปเอาเบ็ดมา ยักให้เบิ่ง
เดี๋ยวเบ็ดมาก่อน เป็นที่กันแล้วที่กัน โอ้ ใช่เอาเสียนปังเอาแล้วไปเนาะ
นี่แหละทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา แบบสบายสบายเราอยู่ แบบพอเพียงอ่ะ เดี๋ยวมื้อไม่ผมสิมาถ่ายให้เราใส่ปลาซิวหมกให้เบิ่งว่า ปลาซิว สิแซ่บส่ำใด
อืม
ปลาซิวบ้าน
เบ็ดลายกว้างแล้วเบ็ดลายกว้างแล้วเบ็ดอ่ะ
อืมเบ็ดเราเบิดหลายกล้องแล้วครับ
<laughs> นี่แต่
นี่แหละอีสานบ้านๆครับวิถีอีสานของชาวบ้านเฮา เดี๋ยวเมื่อใดว่างเราเราสิร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ เรามักม่วนครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านเก่าครับหกสิบกว่าปีแล้ว
อายุหกสิบหกปี
หกสิบหกปีแล้ว เดี๋ยวผมจะยักเบ็ดให้เบิ่งว่าเรายัก เบ็ดเบอร์ใดนะ
เบอร์เจ็ด
เออเบ็ดเบอร์เจ็ด
ไม่ใช่เบอร์ใหญ่ก็ได้
อืม
ใช่เบอร์ใหญ่มัน มันต้องเป็นพวกอยู่พ้อง
อืม
พวกอยู่โคกโคกจังเขานี่อยู่บ้านโคกจังเขานี่ใส่เบ็ดเบอร์นี้ก็พอแล้ว
เบิ่งวิธีการยักเบ็ด
<laughs> ยัด แบบไม่นะยักแบบ คือมือนี่นะ แบบที่ เสียน เซียนปลาขาวบอกนะบอกว่ายักแบบนี้จังได้ผลนะนั่นก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งก็เลยได้ผล ได้ผล แบบว่า
ครับเบิ่งวิธีของ วิถีอีสาน แท้ๆเลยครับเนี่ยเรา
เกี่ยวเกี่ยวซื่อๆนี่ล่ะ ป๊อบแป๊บเลย เอามานี่ปาดมานี่ แล้วก็ลูด หยาตัวนี้แหละ
อืมมัดง่ายๆเด้อเด้อ
ง่ายๆอ้ยู่ได้หรออยู่แล้ว
โอ อืมปลาตูละโลอยู่บ่เนี่ย
นี่ก็ โลครึ่งพุ่นละ
อืม
โลครึ่งถ้าเกิดได้ก็ต้องใช้เสียกไหม
อืม
อันนี้เป็นเสียกหลังสิบสองเนี่ยนะเป็นเสียกหลังนั่นเลยนะหลังสิบสอง มันต้องเป็นปลา
วันนี้เราสิใส่คันให้เบิ่งบัดนะครับ ว่าจังไดมันคืออยู่ปลาโลสองโล
มันอยู่กับ เทคนิคเอา เทคนิค บ่จำเป็นต้องคันใหญ่ยากคันสำนี้ก็อยู่แล้ว ต้องมีเทคนิค <laughs>
ครับผู้ใดมากะ กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ได้ครับผม ของช่องเซียนปลาขาวครับ
นี่ มักแล้วที่เขาต้องปอดพร้อมด้วย การรูดบ่ให้มันไปน้ำปลาเวลามันถึงน้ำที่งานงาน
อืม
กอดรัดไว้เรียบร้อย กอดรัดเรียบร้อยแล้วเขาก็ ที่เป็นแน่นแล้วเขาก็ไปจูด กันแต่ว่า มันใจได้เลยเว้ย ไม่ใช่ได้มันใจเลย คันถึกเนี่ยได้แน่นอนเลยเว้ย ได้แน่นอนเพราะว่ามัน เฮ็ดออกแบบแบบปักปลาใหญ่เลยนะเว้ย มันเกี่ยวมาทางใดก็สร้างมันไปทางใดก็สร้างบ่มีหักคันมัน
ครับ
มันไปคลอง
เบิ่งเอาครับพี่น้อง
มันไปคลองเคี้ยของหยัง
เบิ่งเอา ลองเฮ็ดลำเล้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้ผลบ่ได้ผลแต่ผมก็เคยเฮ็ดแล้วแต่ว่าได้ผลเนี่ยล่ะผมก็เอาน้ำเล้าไปแล้วก็ไปใส่เบิ่งได้ผล
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
นะนี่ก็นี่นะ
ครับผม ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับปล่อย กดติดตามกด สับกระดิ่งให้ได้ครับเซียนปลาขาวครับผมสวัสดีครับ